สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง Container Showcase นะครับ จากเมื่อวานมีลูกค้าโทรมาสอบถามนะครับกับทีมฝ่ายขายของเราสองท่านนะครับ เกือบเจ็ดสิบสายนะครับที่บอกว่าตัวโปรโมชั่นที่สองตู้ประกอบใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่าวันนี้เรามีตู้หนึ่งใบที่พร้อมส่งให้ทางลูกค้าที่จังหวัดระยองนะครับผมขออนุญาตพามารีวิวนะครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดสามคูณหกนะครับ สูงสองเมตรห้าสิบนะครับโครงสร้างเหล็กมอกหนา สามจุดสอง มิลนะครับ พร้อมหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้ายนะครับ ด้านหน้าจะมีประตูหนึ่งนะครับหน้าต่างบานเลื่อนคู่ขนาดเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรสิบนะครับจำนวนสองชุดนะครับผนังเป็นไอโซวอลนะครับหรือฉนวนสำเร็จรูปทั้งผนังและหลังคานะครับหนาห้าสิบมมนะครับพัดลมดูดอากาศฮาตาลิขนาดแปดนิ้วนะครับหูยึดนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหลังตู้ใบนี้จะทึบนะครับแต่ทางลูกค้าสามารถเพิ่มหน้าต่างได้นะครับแต่ตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าสอบถามกันมาจะมีหนึ่งประตูสองหน้าต่างนะครับซึ่งสามารถสลับได้ทุกมุมนะครับ ตัวนี้จะเป็น power plug นะครับ พร้อมแท่งกราวนะครับสำหรับกันพวกไฟดูด power plug ตัวผู้ตัวเมียมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าสามารถจำสายเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้โครงสร้างภายนอกนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนคู่พร้อมกันศาสตร์นะครับ เมตรยี่สิบคูณเมตรสิบกรอบอลูมิเนียมสีขาวนะครับ ลูกบิดนะครับของเยลนะครับ พาดูภายในต่อนะครับ ผิวภายในนะครับก็จะเป็นฉนวนสำเร็จรูปนะครับทั้งผนังและหลังคานะครับกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟพัดลมดูดอากาศฮาตาลีขนาดแปดนิ้วพร้อมฝาครอบนะครับ สายไฟเนี่ยทั้งตู้เนี่ย ใช้ยี่ห้อยาสกินะครับพร้อมเดินในท่อ พี วี ซี สีขาวนะครับเข้ามาในตู้ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีปลั๊ก สวิตช์ปิดเปิดปลั๊กคู่กราวนะครับตัวนี้นะครับทั้งตู้นี้มีให้สองชุดแต่สามารถเพิ่ม option ได้นะครับหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ พาดู ตรงนี้สามารถติดตั้งแอร์ได้นะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยเราเผื่อสำหรับแอร์หมายถึงอะไรตู้ circuit เนี่ยรุ่นนี้เป็นของช้างนะครับ main circuit หกสิบสาม circuit สามสิบสอง ยี่สิบและสิบหกนะครับสามารถเพิ่มได้ additional เพิ่มทุกอย่างนะครับ ตู้ควบคุมนะครับไล่มาที่ตัวปลั๊กคู่กาวนะครับพื้นเป็น smart board หนาสิบหกมิลของ เอส ซี จี นะครับแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนาสองมิลของ Mass นะครับ จะเห็นได้ว่าพร้อมคิ้วโบยาง Starflex นะครับตัวนี้จากโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่จากราคาปกติ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับจัดอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับจำนวนจำกัดนะครับสามารถเลือกโครงสร้างสีได้ ประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้ที่ตามลูกค้าต้องการนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจนะครับติดต่อฝ่ายขาย ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม หรือ ไลน์ แอดที่ แอท ไซน์ คอนเทนเนอร์โชว์เคส ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ